หน้าที่ของศิษย์กับคุณครู ผู้เป็นศิษย์ต้องสำนึกในความดีของครูอาจารย์แล้ว ปฏิบัติต่อท่านด้วยความเชื่อฟัง 1. ลุกขึ้นยืนรับ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ 2. เข้าไปยืนคอยรับใช้ เป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภารกิจของครู 3. เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ 4. อุปัฏฐาก คือ ช่วยเหลือบำรุงแบ่งเบาภาระของท่านตามสมควร 5. เรียนศิลปวิชาด้วยความเคารพ เคารพในตนเอง เคารพในครูอาจารย์ เคารพในสถานศึกษา เคารพในตัวเอง